สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพัทราพรศรีผลนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำหวานค่ะ อยู่หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิต iStudent รุ่นที่ 47 ค่ะ ค่ะ พี่ก็นะคะฝึกงานอยู่ที่บริษัท Eve and Boy จำกัดนะคะ ในตำแหน่ง PRKOL หรือเรียกว่า Public Relation Key Opinion Leader นะคะ ในแผนก Marketing ค่ะ ค่ะสำหรับประสบการณ์การทำงานนะคะที่ได้รับนะคะได้ทำงานกับ Influencer นะคะที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นที่รู้จักในยุคปัจจุบันค่ะแล้วก็ได้ทำแคมเปญใหญ่ๆที่สำคัญของบริษัทเช่นแคมเปญสวยคูณ2แล้วก็ Grand Sale ค่ะที่เพิ่งผ่านมาตอนเดือนพฤศจิกายนเมื่อกี้ค่ะแล้วก็นะคะส่วนงานที่ประสบความสำเร็จนะคะที่คิดว่าคงจะเป็นคลิปของ Influencer ค่ะในแคมเปญ Grand Sale ที่มียอดวิวเฉลี่ยนะคะรวมออกมามากกว่า 10 ล้านวิวค่ะ เนื่องจากว่าต้องมีการ brief นะคะจากทางทีม PRKOL นะคะ แล้วก็มีการคิดคอนเทนต์ร่วมกันค่ะ จึงทำให้งานประสบความสำเร็จออกมาได้ค่ะ ค่ะสำหรับตัว Capstone Project นะคะ พี่นะคะทำเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาแบบแผนการลงรายการ Influencer Profile นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือแบ่งหมวดหมู่ประเภทของ Influencer ค่ะ แล้วก็พัฒนาแบบแผนการลงรายการของ Influencer ค่ะ ส่วนการถอดบทเรียนนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดหมวดหมู่ Classification นะคะ แล้วก็การทำ Cataloging Rules เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดและพัฒนาโปรไฟล์ขึ้นมาค่ะ ค่ะ iSchool ให้อะไรนะคะ หัวข้อนี้สำหรับในงานของพี่นะคะ โมดูลที่พี่ใช้หลักเลยก็จะเป็น IKO ค่ะ เพราะว่าทำเกี่ยวกับการจัดหมวดหมู่ classification ในโปรเจกต์ของพี่เนาะ แล้วก็ influencer profile รองลงมาก็จะเป็นใช้ IKA นะคะ แล้วก็ใช้ Digital Content นะคะ ที่จะสอดคล้องในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำเอกสาร การจัดทำบีฟหรือว่าการทำคอนเทนต์ประมาณนี้ค่ะ ก็สิ่งสุดท้ายนะคะที่พี่อยากฝากถึงน้องๆ iSchool ทุกคนนะคะ ก็ถ้าเรารู้ตัวนะคะว่าเราชอบอะไรเราถนัดแบบไหน ให้เราโฟกัสสิ่งนั้นให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ลงมือทำให้อย่างเต็มที่ แล้วก็นะคะใครที่อยากทำงานที่ Eve and Boy นะคะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสปิริตแล้วก็พร้อมเรียนรู้พร้อมลงมือทำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะน้องผู้หญิงนะคะทุกๆคนนะคะ มาที่ Eve and Boy นะคะ ต้องแต่งหน้ามาทำงานทุกคนนะคะ เพราะว่าจะได้สวยๆทุกวันเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมแล้วก็รับฟังค่ะ